โตโยต้า Vios สองพันเจ็ด นะครับ อ่า คันนี้ ลูกค้า ขอแค่ ให้แอร์เย็นใช้งานได้ นะครับ ตอนนี้แอร์มันไม่เย็นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันเป็นที่อะไรนะครับทำไมแอร์มันไม่เย็นนะครับ อ่า Vios นะครับ เราก็ได้ทำการพูดคุยกับลูกค้าแล้วนะครับ ลูกค้าก็ให้งบมานะครับ มีงบ อยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ก็คือทำตามเนี้ย งบเท่านี้อ่า หน้าที่ของช่างคือ ทำให้มันเย็นให้ได้นะครับ ในงบนี้ ก่อนที่เราจะไปทำก็ต้องวัด สภาพแรงดันต่างๆก่อน อ่า คอมยังทำงานดู ยังทำงานได้อยู่นะครับผม อ่า นี้ น้ำยาแอร์ ขาดนะครับ รถ เคยชนมานะครับ ท่อเธอบุบหมดเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวจัดการให้ครับ ลูกค้าไม่เน้นยี่ห้อนะครับ ขอให้เย็นและใช้งานได้ จัดไปครับผม เรามากดวาล์วครับ อ่าน้ำมันไหม้นะครับ แดงเลยนะครับ เหลืองแดงเลยนะครับ ด้านล่างแห้งนะครับ นี่ขาเข้าแห้งเป็นขุยเลยนะครับ เสียวแวบนะครับผม น้ำมันขาดนะครับผม อันนี้เราก็มาเช็ค สภาพตู้แอร์ของ Vios นะครับ เอ มันก็ดูตรงนี้ไม่เห็นมีเจาะมานะ ไม่เห็นมีรอยเจาะฝั่งนี้ แต่ทำไมมันมีขาวๆแบบนั้น เหมือนเป็นผง นะครับ เดี๋ยวแกะออกมาดูก่อนนะครับ แต่ตอนนี้เหม็นมาก อ่า นี่ก็เอาตู้ออกมาแล้วนะครับ นี่ เห็นชัดเจนนะครับ ดอกเห็ดขึ้นกันเลยทีเดียวเชียว นะครับ ชวงอ่า ไม่รอดนะครับงานนี้ เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนตู้โลด <laughs> สภาพนี้นะครับ ไม่น่าใช้นะครับ งานที่สองนะครับ มีงานเข้าอีกแล้วนะครับผม อ่า นี่ครับ เปลือกตู้แตกนะครับ เปลือกตู้แตก ต้องหา อะไรมา ปิดมาแก้ไขนะครับเดี๋ยวเกิดวันใดวันหนึ่งนะครับน้ำมันหยดนะครับ อาจจะรั่วเอานะครับ อันนี้เราก็ไปวิ่งหาเปลือกนะครับเปลือกตู้แอร์มาแล้วนะครับก็ ยังดีนะครับที่ยังหาได้อยู่นะครับ โอ้มีอันเดียวด้วยนะครับ ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ อ่าก็ ดีกว่าที่ปล่อยมันแตกแบบนี้นะครับ อ่าลูกค้าอาจจะใช้มาแล้วไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับเพราะว่าแอร์มันเย็นไม่ฉ่ำ คือแอร์มันเย็นนะครับแต่เย็นไม่ฉ่ำ นะมันก็จะไหลมาแค่บริเวณนี้ นะครับ มัน อาจจะหยดนั่นนิดหน่อยครับอาจจะไม่รู้นะครับผม แต่ถ้าช่างเจทำเสร็จแล้วเนี่ย มันจะไหลเต็มนี่เลยครับผม แน่นอนครับน้ำจะท่วมห้องโดยสารนะครับ ก็ นี่เลยนะครับไปซื้อมายังไม่ได้ล้างนะครับ อ่าก็ ธรรมดาครับมือสองก็มีแตกหักกันบ้างนะครับก็กิ๊บหักนะครับแต่ไม่เป็นไรครับมันใช้ น็อตนะครับมันใช้น็อตยึดเป็นตัวตัวหลักอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวจะล้างทำความสะอาดให้นะครับแล้วก็ใช้ แทนนะครับอันนี้นะครับผม นี่เราก็มาปลดนะครับจะมาปลดแผงคอนเดนเซอร์ครับแผงแอร์นะครับ นี่รถเคยเปลี่ยนแผงมาแล้วนะครับ อ่าเปลี่ยนแผงเป็นแผงของพาโก้นะครับ อ่าแต่อาจจะ มีปัญหาเรื่องการ set up ระบบนะครับ แผงก็ไม่รอดนะครับ นี่ นะครับน้ำมันเต็มเลยนะครับแผงแอร์รั่ว ก็ต้องเปลี่ยนแผงอีกนะครับผมเคสนี้ เดี๋ยวเอา อะไหล่หลักนะครับของระบบ แอร์ Vios สองพันแปด นะครับออกมาแล้วนะครับ ก็เรียบร้อยตามที่เห็นนะครับแผงรั่วนะครับ ตู้ใช้ต่อไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวก็รั่วแล้วนะครับ คอมนะครับอันนี้ครับจุดที่ช่างเจเป็นห่วงที่สุดนะครับ มีคราบน้ำมันนะครับ แต่ไม่รู้ว่ารั่วหรือเปล่านะครับ หน้าคลัตช์นะครับเอา Vios สองพันสาม ใส่ นะครับดูเอาหน้าคลัตช์ของ Vios สองพันสาม ใส่ เปลี่ยนชุดคลัตช์มาแล้วนะครับซิลิโคนติดเบอร์อยู่เนี่ยครับ มีอาการ หน้าลื่นนะครับเนี่ยเกิดการไหม้นะครับหน้าลื่น เราต้องถอดเช็คดูนะครับว่าคอมแอร์นั้น รอดไม่รอดนะครับ หน้าคลัตช์ห่างเกินนะครับ อันดับที่สองนะครับชุดหน้าคลัตช์ เหมือนจะไม่ค่อยดีนะครับผม ไปดูอ่านะครับติดแล้วนี่ อ่าอันนี้ลื่นนะครับ เห็นไหมครับจะเห็นมันเป็นจังหวะจึ๊กๆนะครับผม นะ มันหมุนไม่ต่อเนื่องเห็นไหมครับผม อ่า ลูกปืนนะครับนี่ไปละนะปืน เห็นไหมครับ เดี๋ยวหาให้มืออ่าเนี่ยครับถ้าปกติเราจะจังอย่างนี้ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวหาจังหวะติดกัน อ่าเนี่ยนะครับเห็นไหม เห็นไหมครับ ชุดคัดก็ไปนะครับผมเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนลูกปืนนะครับ มาเหลืองแบบนี้ไม่เป็นมงคลเลยนะครับ ไหม นี่มันคือ น้ำมันไหม้นะครับนี่ ไม่ใช่เหลืองจากตัวน้ำมันนะครับมันเหลืองจากตัวเนื้ออลูมิเนียมนะครับ เสียวแวบๆเหมือนกันนะครับ ถ้าประเก็นโก่งนี่งานเข้าเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่มีโอลิงนะครับรถ คอมตระกูล สิบ เอส นะครับมันจะเป็นปะเก็นนะครับ ก็เหมือนอารมณ์ฝาสูบนั่นแหละครับ เห็นไหมสองสีเลยนะครับ นี่ก็กรอกน้ำยานะครับ หนึ่งสี่หนึ่ง บี นะครับลองปั่นมากี่แล้วนะครับ น่าจะรอดอยู่นะครับเพราะว่าไม่มี เศษปะเก็นด้านในนะครับโดยปกติแล้วที่เคยเจอนะครับตระกูล สิบ เอส ถ้าปะเก็นหรือด้านในโก่งเนี่ย น้ำยาเคลือบนะครับ น้ำยาเคลือบปะเก็นมันจะหลุดออกมาเป็นแผ่นๆสีดำนะครับอันนี้ไม่ไม่เจอนะครับไม่มี น่าจะรอดอยู่นะครับ นี่ก็นำคอมเพรสเซอร์มาล้างแล้วนะครับอ่าเพื่อเอาพวก ขี้ดินนะครับตามร่องพวกนี้ออกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการเช็ครั่วนะครับ อ่ะเราจะได้เห็นชัดๆว่าเนี่ยครับมันเป็นแบบปักเกนนะครับมันไม่ได้เป็นแบบโอริง เห็นไหมครับ เหล็กปักเกนนะครับ นะครับ คอมตระกูล สิบ เอส นะอันนี้ล่อล่อนไปแล้วนะครับได้เห็นนะครับสีดำกับสนิมนะครับ สารเคลือบมันล่อนไปแล้วนะครับ นะครับ คอมตระกูล สิบเอส นะครับ สิบเอส สิบเอ็ด ซี นะครับมันเป็นแบบประเก็นนะครับถ้าร้อนมากๆนะครับประเก็นมันโก่งนะครับประเก็นมันแตก ก็เหมือนฝาสูบอ่าประเก็นฝาสูบแตกนั่นแหละนะครับ นี่คอคอมนะครับ ลูกปืนติดบางรอบนะครับก็จะเห็นเลยนะครับนี่ เห็นไหมใช้คอคอมเป็นจุดหมุนแทนนะครับ กินเนื้อไม่เรียบละ เช็คดูก่อนนะครับว่ามันรั่วไหมนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอา ไปเปลี่ยนลูกปืนนะครับไปเปลี่ยนลูกปืนมูเล่คัดคอมนะครับ เพราะว่าจะยกชุดคัดใหม่ของ Vios ศูนย์เจ็ด ก็ พอสมควรนะครับ เดี๋ยว ก็เอาของที่ลูกค้าใส่มานะครับผมไปอัดลูกปืนใหม่นะครับเพราะว่าลูกปืนก็เสียนะครับ แต่ว่า ความเย็นอาจจะ ไม่เหมือนตอนออกป้ายแดงนะครับต้องบอกว่าความเย็นเพราะว่ารอบหมุน มันไม่สัมพันธ์กับ กับระบบนะครับเพราะว่ามันเป็นชุด ชุดมูเล่ของ ศูนย์สาม นะครับ ตู้ ศูนย์สาม กับตู้ของ ศูนย์เจ็ด ต่างกัน นะครับ ดังนั้นรอบหมุนของเครื่องอ่ารอบหมุนของคอมเพรสเซอร์ที่ทำ กำลังอัด นะครับเพื่อสร้างความเย็นเนี่ยมันต่างจาก ตู้ของ Vios ศูนย์สาม นะครับเชิงลึกนะครับอธิบายไปเดี๋ยวจะปวดหัวนะครับผมเอาเป็นว่ามูเล่มันไม่เท่ากันละกันนะครับผม นี่ก็อัดแรงดันนะครับยี่สิบห้าบาร์นะครับในการตรวจเช็คคอมเพรสเซอร์นะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับผมไม่เจอ รั่วนะครับ ไม่พบว่ามีจุดรั่วแต่อย่างใดนะครับ อ่า เพราะว่าตอนที่เราปั่น หนึ่งสี่หนึ่ง บี ออกมานั้นยังไม่พบว่ามันมีเศษ ประเก็นนะครับยังไม่เจอเศษประเก็นด้านในนะครับ ก็โอกาสรอดสูงนะครับถ้าเกิดปั่นมาแล้วมีเศษประเก็นก็คือจบแน่ๆนะครับส่วนใหญ่จะเจอรั่วนะครับถ้าเศษประเก็นมันออก อ่า อันนี้ก็ถ้าทำไปแล้วนะครับก็พยายามล้างแผงนะครับล้างแผงคอนเดนเซอร์แผงแอร์นะครับผม แผงแอร์หม้อน้ำนะครับล้างบ่อยๆนะครับ หนึ่งถึงสาม เดือนครั้งนะครับ คอมเพรสเซอร์มันจะได้ไม่ร้อนนะครับคือร้อนในระดับที่ปกติของมันนะครับ อ่าแล้วก็ค่าแรงดันจะไม่สูงมากนะครับเพราะว่าน้ำยาแอร์จะขยายตัวตามค่าอุณหภูมิ ครับยิ่งอุณหภูมิสูง มันก็จะขยายตัวมากแรงดันก็สูงนะครับก็เป็นผลทำให้คอมเพรสเซอร์นั้นเสียไวนะครับ อันนี้ก็ใช้คอมเดิมได้นะครับ นี่เราก็จัดการเตรียมชุดนะครับที่ จะต้องมาใส่แทนนะครับของลูกค้าที่เสียหายนะครับ ก็จะมี ตู้แอร์ Expansion Valve ชุดคลัตช์แผงคอนเดนเซอร์นะครับ พวกนี้นะครับรับประกันหนึ่งปี นะครับ เสียเปลี่ยนใหม่ทันทีนะครับ ตู้นำเข้าอันนี้วาล์วนะไปเบิกของเดนโต้มานะครับเดนโต้คูเกียนะครับ Made in Japan นะครับ ชุดคลัตช์ก็ไปเบิกของเดนโต้มานะครับนี่เดนโต้คูเกียนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับว่า รอบวงนั้น มันไม่เหมือนกันนะครับอ้าวให้ดูก่อนนะครับที่ใส่มา เห็นไหมครับ รอบวงของเดนโซ่นั้น จะเล็กกว่านะครับของ Vios ศูนย์เจ็ด จะเล็กกว่านะครับ นี่เห็นไหมครับ อ่า ลูกปืนนะครับ อ่า นี่ของเดนโซ่คูเกียเลยนะครับไปเบิกจากศูนย์เดนโซ่เชียงใหม่มานะครับ อันนี้เป็นของเก่าลูกค้าที่หมดสภาพแล้วนะครับ จริงตัวคลัตช์นะครับ ก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าการเปลี่ยนลูกปืน มันไม่มีประกันนะครับอันดับแรกเลยคือมันไม่มีประกัน ถ้าใช้ไปแล้วนะครับตัวคอยแม่เหล็กเสีย ก็คือจบนะครับลูกค้าก็ต้องยกชุดคลัตช์ใหม่ อ่าลูกค้าก็ ให้ช่างเจ จัดการเลยนะครับว่า อันไหนสมควรอันไหนจะใช้อะไรยังไงนะครับ ให้มันอยู่ในงบนะครับ ก็จัดการให้นะครับก็ทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะจับลงในรถลูกค้านะครับ แล้วก็ทำการประกอบคอมเพรสเซอร์นะครับแผงคอนเดนเซอร์เข้าที่เรียบร้อยนะครับ ใส่ตู้แล้วนะครับ วาล์วใหม่นะครับผมตัวนี้นะครับช่างเจใช้ cable tie รัดให้นะครับเพราะว่าการมันไปเสียดสีนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะรั่วนะครับท่อท่อเส้นเล็กนะครับ กิฟ นะครับกิฟมันหักไปหมดแล้วนะครับแล้วก็ท่อใหญ่มัน เสียทรงไปแล้วนะครับก็เอา cable tie รัดก่อนนะครับเดี๋ยวจะรัด ทางในนี้อีกนะครับแล้วก็ตัดมันออกนะครับผม ต้องขันน็อตให้มันแน่นกว่านี้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นคานล่างนะครับเพราะว่ารถมันชนมานะครับ นะครับ มันยุบลงไปนะครับ นี่นะครับหมุดนะครับมัน มันต้องยกขึ้นมาอีกนะครับ เพื่อให้มันอยู่ในร่องนะครับ เป็นตัวประคองนะครับ แต่ว่าคานล่างมันยุบนะครับ เดี๋ยว จะลองขย่มให้ดูนะครับ นะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่ง ฝั่งนี้นะครับ คานมันยุบนะครับ คานล่างมันยุบต้องไปเชื่อมดีๆนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว หม้อน้ำและแผงแอร์มันจะล้างแล้วรั่วกันนะครับ ต้องไปแก้ตรงนี้ด้วยนะครับ ดูตรงนี้ฝั่งนี้ก็ล้างนะครับ ฝั่งนี้ก็ ซูมแล้วมันไม่ชัดนะ มันจะอยู่ คานล่างเลยนะครับเนี่ยอันเนี้ย คานไม่ดีนะครับ ก็ทำการเติมน้ำยานะครับ เข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ รันระบบสักแป๊บหนึ่งนะครับถึงสตาร์ทเครื่องนะครับ ไปดูตามแนวก่อนนะครับ อ่าใส่คลิกนะครับ ค่าการทำงานนะครับ สตาร์ทเครื่องยังไม่ถึงสองนาทีนะครับ Low pressure นะครับ อยู่ สามสิบ พี เอส ไอ นะครับ สามสิบเอ็ด แล้วกันนะครับ High pressure สองร้อย นะครับ อ่า เดี๋ยวรันสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็มาดู ค่าการทำงานและอุณหภูมิกันอีกทีหนึ่ง ก็เรียบร้อยไปนะครับกำลัง run test ระบบนะครับ อันนี้ run ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพัดลมเบอร์สี่ความเย็นสุดนะครับ อ่า วัดช่องลมนะครับ อันที่ไกลที่สุดนะครับ อ่า วันนี้ไม่ได้วัดทางฝั่งขวานะครับ เพราะว่าเหมือน ช่องลมลูกค้าจะรั่วนะครับ ลมมันออกไม่เป็นความจริงนะครับ ไม่เป็นจริงเหมือนช่องอื่นๆเขานะครับ ช่องอื่นออกค่อนข้างแรงนะครับ ฝั่งนี้จะ ค่อนข้างจางนะครับ อ่า อุณหภูมินะครับที่ผม นั่งอยู่คือ ยี่สิบสามจุดห้า นะครับ ยี่สิบสามจุด สี่ แล้วนะครับ ลงเรื่อยๆนะครับ อันนี้วัดตรงบริเวณคอนโซลนะครับ อุณหภูมินะครับ ลมที่ออกนะครับ วัดจาก ซ้ายสุดนู่นเลยนะครับผม ออกอยู่สเกลประมาณเจ็ด อ่าตีว่าแปดองศาก็ได้ครับผม มัน เจ็ดจุดแปด นะครับ อ่า กล้องเริ่มเป็นฝ้า ลมมันเป่ามานะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ รถวิ่งมานะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ อันนี้ แผงแอร์รั่วนะครับ ตู้แอร์ผุนะครับผม น้ำมันคอมเพรสเซอร์ไหม้ นะ Expansion Valve ก็ไหม้นะครับ Expansion Valve จริงๆจะเอามาใช้ก็ได้นะ แต่ช่างเจไม่ไม่เสี่ยงนะครับผม และอีกอย่างมันเกินระยะ ของอายุการใช้งานแล้ว ไหนๆก็เปลี่ยนแล้วนะครับ ก็ลวดเปลี่ยนไปด้วยเลยนะครับ เพราะว่าก็อยู่ในงบนะครับที่ได้ เสนอลูกค้านะครับผม ก็เรียบร้อยกันไปนะครับมาเดี๋ยวเราออกไปดูค่าเกจนะครับค่าเกจค่าการทำงานกันนะครับว่า ค่า low pressure เท่าไหร่ค่า high pressure เท่าไหร่ตาแมวเป็นอย่างไรนะครับจะยังคงใสอยู่ไหมนะครับมา มา อ่าออก step สองทำงานพอดีนะครับ step สองทำงานนะครับ High Pressure นะครับ สองร้อย พี เอส ไอ อ่า Low Pressure นะครับอยู่ประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า พี เอส ไอ นะครับ เรียบร้อยนะครับอันนี้ลูกค้าต้องไป แก้ไขเรื่องคานล่างด่วนๆนะครับเพราะเขามัดเชือกมัดสายไฟไว้นะครับเลี้ยวหลุดนะครับ มันซูมไม่ได้นะครับ อ่าเขาไม่ได้เชื่อมนะครับเขา ล้างสายไฟไว้นะครับ นั่นนะครับเห็นไหมเอ่ย เนี่ยครับ เขามัดเชือกไว้นะครับเนี่ย มัดเชือกมัดสายไฟไว้นะครับ ถ้ามันขาดหรือมันหลุดลงมานี่คือหล่นทั้งแผงแอร์ทั้งหม้อน้ำเลยนะครับ ต้องไปเชื่อมนะครับต้องไปเชื่อมติดนะครับ อย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดตกหลุมแรงๆนี่หล่นหลังคาเลยนะครับพรึมเลยนะครับ เย็นนะครับเรียบร้อยนะครับเย็นทั้งสายนะครับเนี่ย ตาแมวนะครับใส่กริ๊กนะครับ น้ำเกาะท่อฉ่ำกันไปนะครับ อ่า เป็นไงนะครับอ้าวมาดูอะไหล่ที่เปลี่ยนก่อนนะครับ นี่เลยครับอะไหล่เก่าลูกค้านะครับเปลี่ยนยกยวงนะครับยกชุดเลยนะครับ อ่าก็มีน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับผม ชุดคลัตช์ก็จะเปลี่ยนรีเลย์ให้ด้วยนะครับเพื่ออายุการใช้งานที่ นานนะครับผมแล้วก็ชุด O-ring ระบบเลยนะครับทั้งหมด ตู้แอร์วาล์วแผง ฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์นี่เปลี่ยนทุกๆหกเดือนนะครับ แผงนะครับควรล้างน้ำนะครับล้างน้ำเปล่าธรรมดานะครับทุกๆหนึ่งถึงสามเดือนครั้งฉีดน้ำธรรมดาล้าง นะครับถ้าเราปล่อยให้มันมีขี้ดินอุดตันเนี่ยมันจะระบายความร้อนไม่ทันนะครับ อ่า แล้วก็นี่นะครับแผงไม่ใช้แล้วนะครับอ่ะตู้พูดผิดนะครับ สภาพนี้นะครับไม่น่าใช้แล้วนะครับ จะใช้ต่อเกิดใช้ได้ไม่ กี่เดือนรั่วนะครับ ได้มารื้อใหม่นะครับอันนี้ก็เปลี่ยนยกชุดไปเลยนะครับจัดให้อยู่ในงบที่ ลูกค้าแจ้งไว้แน่นอนนะครับไม่เกินแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ ก็ฝากร้านแอร์นะครับฝากร้านแอร์กันด้วย ร้านอยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับผมร้าน พี เจ แอร์รถยนต์นะครับซ่อมแอร์เติมน้ำยาแอร์เชิญใช้บริการกันได้นะครับ ขอบคุณครับ